สานฝันปันโชค นิทานก่อนนอน เรื่อง นกเร่ร่อน ระหว่างกาแล็กซี่ ใต้ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เหนือดาวนับล้านดวงที่ยังไม่เคยมีชื่อ มีลูกนกตัวหนึ่ง สีฟ้าอ่อน ตัวเล็กเท่าฝ่ามือ มันเกิดขึ้นอย่างเงียบงัน บนดาวเคราะห์ร้างดวงหนึ่ง ที่ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัด นกน้อยเติบโตขึ้นมาโดยไม่เคยรู้ว่า บ้านคืออะไร เมื่อมันบินได้ มันก็กางปีกแล้วเริ่มเดินทาง มันบินข้ามกลุ่มดาวหมื่นล้าน ผ่านหมอกแก๊สเรืองแสง ลอดซากซูเปอร์โนวา โบยบินล่องลอย ราวกับเป็นเพียงฝันหนึ่งในจักรวาล ทุกค่ำคืนมันจะหาที่พักใหม่ บางคืนพักอยู่บนหินเย็นๆของดวงจันทร์นิ่งเงียบ บางคืนก็เกาะอยู่บนขอบแหวนของดาวเสาร์ หรือแอบซุกตัวในซอกเงาของอุกกาบาตลอยไปมา มันร้องเพลงทุกคืน เสียงแผ่วเบา แทรกผ่านจักรวาล ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงสะท้อนกลับมาเหมือนคำถาม ฉันเป็นใคร ทำไมฉันต้องบินอยู่เสมอ ทำไมฉันไม่มีที่ให้กลับไป กระทั่งคืนหนึ่ง มันบินผ่านกลุ่มดาวหางที่กำลังเปล่งแสงระยิบระยับ ทันใดนั้น มีแสงสีทองเล็กๆ ลอยเข้ามาหา แสงนั้นอบอุ่น ไม่แสบตา ไม่เร่งรีบ เพียงแค่ลอยมาช้าๆ แล้วหยุดอยู่ตรงหน้า ฉันคือ ประกายใจ แสงสีทองเอ่ยเสียงแผ่ว ฉันเป็นเศษเสี้ยวของความฝันที่หล่นหายจากโลก และฉันเห็นเธอบินมาไกลเหลือเกิน ประกายใจเข้าไปแนบกับอกของนกน้อย แล้วบอกว่า เธอบินเพราะหัวใจของเธอคือจักรวาล บ้านของเธอไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ใด เพราะเธอคือบ้านของตัวเอง นกน้อยหลับตา รู้สึกถึงความอบอุ่นครั้งแรกในชีวิต ไม่มีอะไรต้องตามหาอีกแล้ว มันไม่ได้เร่ร่อน มันแค่เป็นตัวของมันเอง คืนนั้นมันร้องเพลงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเหงา แต่เป็นบทเพลงของผู้ที่พบเจอความสงบในใจ มันยังคงบินจากกาแล็กซี่หนึ่ง สู่อีกกาแล็กซี่ แวะร้องเพลงให้ดาวที่ยังเหงา กล่อมให้ทุกกลุ่มดาวได้หลับฝันดี และคืนนี้มันก็กำลังร้องเพลงให้เธอฟังอยู่เช่นกัน เพื่อให้เธอหลับฝันดี เหมือนจักรวาลทั้งใบกำลังกอดเธอไว้เบาๆ